เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชาติลูกหญ้าและคณะครูทุกท่านที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์แก้วกันทะเป็นตัวแทนชั้นป หกทับหนึ่ง วันนี้จะมากล่าวแสดงความรู้สึกเนื่องในโอกาสจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ หนูขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านที่ตั้งใจอบรมสั่งสอนพวกเราด้วยความรักความเมตตาทำให้พวกเราได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มีระเบียบวินัย มีความอดทน รู้จักเก็บออม รู้จักแบ่งปัน รู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความสามัคคี และรู้จักให้อภัย แปดปีที่หนูได้เข้ามาโรงเรียนวัดชาติลูกหญ้าทำให้หนูรู้สึกว่า หนูปลอดภัยและอบอุ่นทุกครั้ง แปดปีที่พวกเราได้เข้ามาเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายเลย ต้องผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกัน และมีกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเราทำด้วยกัน เช่น งานตรุษจีน งานปีใหม่ และต่างๆอีกมากมายที่โรงเรียนจัดให้ หนูมีความสุขมาก สุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกว่าหนูรักคุณครู เพื่อนและรักโรงเรียนนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ที่เคารพทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้หนูจะมากล่าวความรู้สึกให้กับคุณครู โรงเรียน และเพื่อนๆ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนูชื่อเด็กหญิงเปรมจิราแก้วงาม กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสอง หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้เรียนโรงเรียนนี้ ตอนแรกที่หนูเข้ามา หนูคิดว่าครูทุกคนจะโหด แต่พอหนูอยู่ไปนานๆ หนูกลับคิดว่าโรงเรียนนี้เป็นเหมือนบ้านอีกหลังของหนู ครูทุกคนใจดีกับหนูมาก พาหนูทำกิจกรรมอย่างทุกอย่าง อย่างเช่น ท่องธรรมะ หนูและหนูอยากจะขอบคุณครูรุตที่พาหนูไปแข่งธรรมะ จนทำให้หนูได้ที่หนึ่ง และคุณครูมัดที่เป็นครูประจำชั้นหนู คุณครูมัดเป็นครูที่น่ารัก และหนูสามารถปรึกษาครูมัดได้ทุกเรื่อง และคุณครูอีกหลายท่านที่ได้สอนหนูมา ครูทุกท่านอดทนกับพวกหนูมา ถึงแม้ว่าห้องป หกทับสอง จะดื้อ แต่ครูทุกคนก็ยังอดทนกับพวกหนูมา และเราอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดีกับเรามาตลอด สุดท้ายนี้ ถึงหนูจะไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้แล้ว แต่ว่าโรงเรียนวัดชาลูกหญ้าจะอยู่ในความทรงจำของหนูตลอดไป ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชากลูกหญ้า คุณครูที่เคารพทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาใจน้อย นักเรียนชั้นป หกทับสาม วันนี้จะมากล่าวแสดงความรู้สึก เนื่องในวันปัจฉิมนิเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โรงเรียนวัดชากลูกหญ้าคือที่ที่มีความสุขมากๆสำหรับหนู หนูขอขอบคุณคุณครูทุกคนที่ตั้งใจสอนหนู บางครั้งหนูอาจจะดื้อไปบ้าง หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หนูขอขอบคุณคุณครูออฟที่ให้โอกาสหนูได้ลองเล่นดนตรี ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ถึงแม้บางครั้งเราจะทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณโรงเรียนที่ให้โอกาสหนูได้เข้ามาศึกษาที่นี่ และสุดท้ายนี้หนูขอสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน และหนูจะนำคำสอนของคุณครูทุกท่านไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ